อยู่เสมอรักของเธอ ปากอะไรกันหรือกัน ปากปุงวงวงปากปุงวงปากปุงวงวงปากปุงวงใส่ใส่ทอ หนุ่ง ปากปุงวงวงปากปุงวง ร้องไงนะ จำไม่ได้ ปากปุงวงวงปากปุงวงปากปุงวงวงปากปุงวง ครับ อูอีอาอูอีอา เพลงเลยนะจำไม่ได้นะ เล่น TikTok เจอแต่เพลงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ไง ไฟเต็มไปหมดเลยขอกบแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เอากบให้หมดเลยนะ ไม่เอาละ ให้กบตลอดเลย เนี่ยนะ ลาวาลาวา เอ ตาย อาจจะเก็ตให้คำ อูอีอาอูอีอา เนี่ยคืออะไรวะ ใครรู้จักบล็อกนี้นะบอกมาเลยนะมันเป็นบล็อกอะไรไม่รู้นะ อันนี้ผมเล่นเกมเลยนะ ผมเล่นเกม ไม่ใช่ Minecraft นะเนี่ยเกมเนี้ย เกมอื่นนะ มันเป็นเกม คล้ายๆเกมที่ผมเคยเล่นอันเก่านะ อันนี้ก็นานแล้วนะ อันนี้ผมถ่ายจากอะไรผมถ่ายจากแอป M นะ อันเนี้ยมันแบบ ก็ดูแปลกนะ เกมเนี้ย แปลกนะอันนี้ ไม่เดินช้าจัง เนี่ย สอนบอกให้มันเดินเร็วๆดิเนี่ยมันเดินช้าจังเนี่ยพอเดินตรงนี้เร็วจัด เร็วจัด แต่ถ้าเรานอน ในนรกจะเป็นไงครับ แต่คิดว่า มันจะระเบิดหรือไม่ระเบิด คิดว่าระเบิดนะ นอน ในนรกอ่ะ แล้วลาวามันสูงมาเป็นตอไม้เลยเหรอครับ เนี่ย ใครรู้นะ บอกมาที มันสูงขนาดนี้เลยเหรอ ขอถามแป๊บ ขอถามแป๊บนะ มันสูงจัง มันสูงจัง ไอ้ เนี่ย อุ้ย ลาวา ข้างในมันเป็นอะไรนะ เดี๋ยวทุบดิ ทุบดูดิ นี่ก็เป็นลาวาเนี่ย หรือว่ามัน สร้างลาวาข้างใน มันหลอกกูเหรอ แล้วข้างบนเป็นไง ไม่เห็นวะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นไมน์คราฟจริงๆนะเนี่ย มันคราฟโวว่าคราฟอะไรไม่รู้อะ คราฟแคปคราฟโวคราฟแมนอะไรเนี่ย ผมเล่นเกมอะไรไม่รู้นะ โอเค นี่คือ <laughs> bedrock bedrock ทุบไปถึง bedrock ใครรู้ไหม มันมี ข้างบนไม่มีอะไรเลยครับ แต่ขึ้นไปสูงปุ๊บไม่มีอะไร ไปถึงจะโกหกเหรอ อย่าให้กูหัวเราะขนาดนั้นเลยเหรอ เกมนี้ก็ เกมนี้ในสมัยตอน ผมเล่น Minecraft เวอร์ชัน 1.17.0 น่ะ ไม่ 1.17 อ่ะ 1.17 นั่นแหละ ผมเล่นเวอร์ชันเนี้ย แต่ว่าอันนี้มันก่อน เรา ก่อนนั้นอีกด้วยนะ มัน ตอน2022อ่ะ เกมเนี้ย แต่ใครอยากเล่นนะ ให้ดาวน์โหลดจาก Play Store เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผม จะบอกเลยว่าเป็นเกมเลยนะ มัน ที่จริงมันไม่ใช่ Minecraft ชัดๆนะครับ มันเป็นเกมแนวแบบ หายากนะ มันไม่ใช่แบบ เกม Minecraft จริงๆนะเนี่ยไอ้นี่ผมบอกเลยอะไม่ใช่นะ ไม่ใช่จริง ทำไมมันมี นี่ไม่ใช่เกมนะ นี่ไม่ใช่เลย โอเค สร้างบล็อก แต่เราวางบนลาวาอะไรจะเป็นไงเสียง ช่วยบอกนะแต่เราวางบนลาวาจะเป็นไงเสียง บล็อก ติ๊ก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 อะสุกคนแคมเล็กอะ อะไร อุ้ยอีอาอุ้ยอีอา อุ้ยอีอา อุ้ยอีอา อีอาอุ้ยอีอา อันนี้ผมตอนนี้2025แล้ว ตอนนี้ก็ อยู่ใน Nether นะ จำทางกลับไม่ได้นะมันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะผมหลงไปหมดแล้วอ่ะ ทางกลับจะเป็นแบบ obsidian เหลี่ยมๆนะเอ้ยเฮ้ยเอ้ามันลงมาได้ไง ทุกคนครับ แต่เรา เอาบล็อก เทใส่ลาวาจะเป็นแบบบล็อกหินไหมครับ นี่ถามนิดๆนะ ถามนิดๆนะ จะเป็นไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เป็นหรือไม่เป็นก็คอมเมนต์มาก่อนนะ เอาเลยโอ้ย เอา ตกใจหมดเลย นึกว่าจะมีอะไรอยู่ด้านล่างโอ้ โดนเกมหลอกไปสักแล้ว ซ้ำแล้วสัก ใครรู้จักเห็ด ในนรกบ้างนะ ใครเจอสีอะไรคอมเมนต์มาอีกเลย อันนี้ ซอมบี้หมู เนี่ย ไป เจ็บไหมเจ็บ เจ็บเปล่า อุ้ยอีอา อุ้ยอีอา โอ้ยแบตเหลือ13แล้ว แบตเหลือ13แล้ว สู้สู้สู้กัน จริงๆผมจะไม่ถ่ายแล้วนะ ผม ดูก่อนนะ มันไม่มีอะไรให้ครับเลย นั่นเราเฮ้ยอะไรนี่ เอา คนรับไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเทน้ำออกนอกนรกให้มันมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นแบบ ไม่ได้เล่นแบบโหมดเลยนะ ผมเล่นครีเอทีฟนะ กะว่าจะสร้างเมืองมานานแล้วนะ เกมนี้ ก็สักประมาณ 3 ปีละ เกมเนี้ย 3 ปี เกมนี้เอาได้ ตอนนี้ ซอมบี้หมูถือดาบทอง มันเดินช้าจังนะ <coughs> อ้าว อะไรเนี่ย เบบี้ แก๊ส แก๊ส จะบินไปไหน ขอตีดิ ขอตีดิ ขอตี เสียงจัดรำคาญจัดอะ แต่คุณคิดว่ามันเสียงเหมือนแมวอยู่นะ แมวอะใช่ไหม ใช่แมวครับ คิดว่าเป็นแมว เสียงมันไหม ไหนเล่นหมด Survival จบแน่ๆเลยครับ กับแก๊สเนี่ยนะ จบแน่ๆครับ มันพ่นไฟมาหาผมนะ ตอนนั้นอะ เกมนี้ ก็นานนะ ก็ 3 ปีนะ 3 ปีเอาได้นะ ผมนับได้อยู่ นะ เอ้ย เอ้ย อะไรแวบๆ อะไรแวบๆ คิดว่าอะไร สลาม สลามเหรอ คือตัวอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว อันนี้ผมชอบที่สุดในโลกเลยนะ นี่เกมตามนี้เลยนะ เกมนี้เลยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะ MENCRAFT โอเค ตอนนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ